ชูนิ้ว โป้ง ไปกันเลย
โอเคตายแล้ว
กูตายของกูแกแล้ว
เออ เออชิบหายแล้วเอ้ยแกตายแล้ว
ไปเลย เออไม่ตายแกตายเออเออเอออีแกตายเลย เฮ้ย เฮ้ยนี่แกตายเออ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  ตายเลยเออเออเออแกตายเลยเจอ
เออ
เออ เออ ว่าจะเท่ไหมล่ะ ว่าจะเท่ไหมล่ะ ไปแล้ว เออเออ นี่คืออะไรอ่ะ เออ นี่มัน สถานที่อะไรวะเนี่ย เออ เออ
เอ้ยน้อยแกตายแล้ว
เออเฮ้ยนี่จะตายแน่
จะตายแล้วดิ
เออฉันมีลำโพง มีพลังลำโพงเว้ยงั้นแกตายดิ
โอ้ตายแล้วเออ เฮ้ยตายแล้ว
เออมีใครมาช่วยวะ
เฮ้ยใครวะ
เฮ้ยเออ เออนี่ถือว่าตายของแกแล้ว
เฮ้ยน้อยแน่แกตายแน่
เออกระสุน
แค่นี้ตาย
กันฉันได้เหรออันเจอเลยเจ็บเออ
เออ กูไปเลยเออถอด
เออมึง
ตาย
นี่อันเนี้ย ฉันไม่ช่วยนายแล้วนะ นายโอเคใช่ไหมมากเลยนะ
เออฉันโอเค
เอออันมาละเออเออนายนายจัดการไหวกันหมด
ตาย แน่นี่ไงแกตายเลยนี่
เออบังอาจกับฉัน
แกตายแล้วเอ้ย
นี่แน่เออ
นี่ไงเอ้ย
ไอ้
เอ้ยก็มาสิวะกูไม่กลัวมึงเว้ยเออ
เออเดี๋ยวเชิญมาละ
พวกเรามาแล้ว นี่ฮะ
สอง
โอเคตายกันหมดเต้พวกแอดเตอร์เฮ้ยแอดเตอร์ทั้งนั้น
สาม เออได้ถือตายตายเออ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  โอ้ยแน่แกตายแน่เออเออเออแกตายเออเออเออแกตายเออเอออ่า เออเออชิบหายวะ ว้าว เออ อืม เดี๋ยว เออ เออ ขอบคุณที่มาช่วยฉันนะ เออโอเคเออ เออ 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 โอเค ขอบคุณเธอมาก ที่ช่วยฉัน